แหวนรองสปริงวาล์วหนา ศูนย์จุดห้า สำหรับรถที่ชอบเก็บรายละเอียดนะอืมดูความหนาเป็น อ่าเนี่ยเป็นสแตนเลสรมดำนะ ประมาณนี้เลยใส่สำหรับรถสองวาล์วได้ทุกรุ่นเลยสำหรับคนที่เก็บรายละเอียด แบบประมาณว่า สมมติว่ารอบแบบรอบยังไงรอบไม่ถึง สมมติว่าสปริงมันอ่อนไปอยู่ห้าร้อยรอบเนี่ย ถ้าท้ายวาล์วเรายังเหลือเนี่ยเราก็สามารถเสริมเสริมแหวนไปเลยหนา ศูนย์จุดห้า ก็ มันจะช่วยเพิ่มรอบและก็รักษากำลังอ่ะให้มันยืดอีกมาอีกห้าร้อยรอบเนี่ยสมมติว่ารถเราเป็นรถแข่งนะก็คือเข้าเส้นแต่ว่ามันร้องออกเรือนหรือออกปากคาบูเนี่ย ว่าง่ายเลยเวลาหายท้ายหดนะคือรถมันมันเหี่ยวอ่ะอืมก็คือว่าเนี่ยแหละน้ำมันอ่ะก็คือมันจะทำให้น้ำมันบางถ้าว่ารถที่สปริงวาล์วอ่อนอ่ะมันต้องเติมน้ำมันเข้าไปแล้วก็ถมน้ำมันเข้าไปใช่ไหมแล้วคนจูนคนอะไรเนี่ยแบบเขาไม่รู้เรื่องหรอกบางทีเขาทำแค่จูนอ่ะเขาไม่ได้ทำรถอ่ะเนี่ยปัญหาเลยของง่ายๆนะไม่ต้องไปเติมหรอกน้ำมันต้อกงต้อกองอะไรเลยอ่า บอกแล้วรอบได้กำลังคือเอารักษากำลังให้ได้อะที่เหลือมันก็จูนอย่างอื่นเก็บได้อะก็คือมันต่อยอดได้ว่าง่าย สนใจพร้อมจบก็คู่นี้ก็หนึ่งร้อยบาทนะไม่แพงหรอกอืมไม่ต้องถามเยอะนะเออหนึ่งร้อยบาทนะหนึ่งร้อยบาทไม่รวมส่งจบจบเลยอืม รักษารอบได้กำลังสำหรับคนที่เก็บรายละเอียดอืมผมทำรถแข่งมาผมรู้ว่าต้องใช้หรือไม่ใช้นี่รถสองวาล์วนะทุกรุ่นใส่ได้หมดเลยอืมเกณฑ์เรื่อง